ครับ สวัสดีครับ นักเรียน IP1 ที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกันอีกกับครูกฤษเนติประวัติ นะครับ เช่นเคย ในดนตรีเมโลเดียน วันนี้เดี๋ยว มาฝึก เพลง Joyful Bell ระฆังแห่งความสุข เสียงระฆังเบล นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ก็เป็นไง น่าจะเล่นได้เก่งขึ้นทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้เราก็เหมือนมาทบทวน บทเรียนนะครับ แล้วก็นิ้วมือดูซิ เป็นยังไงคล่องกันแล้วอย่าง ทบทวนหน่อย การลืม นะครับ บางคนอาจจะ ยังไม่ค่อยคล่อง เช่นเคยนะครับ ก็นิ้วโป้ง โด เร มี ฟา ซอน นะครับ ห้านิ้วให้คล่อง แล้วก็เดี๋ยว ครูกิตจะมีเพลงมาเพิ่ม หลากหลายเพื่อให้เกิดความคล่องตัว ตอนนี้เราเหมือนการวอร์มนิ้วกับเพลงนี้ครับ Joyful Bell นะครับ ก่อนที่จะไปร้องโน้ต ครูขอ อธิบาย เช่นเคย นะครับ แล้วก็ขอแนะนำ สำหรับนักเรียนบางคนนี้ ตอนนี้ IP1 นะครับ จะมีเมโลเดียนหรือไม่มีไม่เป็นไรนะครับ ในช่วงนี้ ฝึก ร้องโน้ตตามจังหวะ แล้วก็ตบมือ เป็นจังหวะ เดี๋ยวครูจะร้องสังเกตนะครับ เวลาครูร้องครูกิตร้องเนี่ย จะ ดีดนิ้วมือนั่นแหละครับ ตบมือตาม นักเรียน เคาะจังหวะหรือตบมือตามไปเลย นะครับ ตามจังหวะให้ได้ คือเน้น ร้องโน้ต เป็นจังหวะ นะครับ อันที่สองก็พัฒนาขึ้นมาก็คือการใช้นิ้วมือ ร้องแล้วขยับนิ้วมือตาม โดก็นิ้วโป้ง อ่าอีกทีหนึ่งโป้ง ชี้ กลางนางก้อยก็คือโด เร มี ฟา ซอน เนี่ยตอนนี้ IP1 เราฝึกนิ้ว โน้ตห้าเสียงนี้คล่อง เดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมมาอย่างไงก็ ค่อยๆพัฒนาไป นะครับ อ่ะ เช่นเคยร้องโน้ตให้คล่องแล้วก็ปรบมือตามเป็นจังหวะ เดี๋ยว ครูกิจจะ ดีด อ่าดีดนิ้วมือนักเรียนก็ปรบมืออ่าเริ่มเลยเพลงนี้ Joyful Bell ไม่ยากครับเพลงนี้เหมือนละกันเหมือนเป็นการทบทวนเลยโดเรมีฟาซอน โดเรมีฟาซอนอ่ะ เริ่ม ร้องเป็นจังหวะพร้อมกันเลย พร้อมเตรียม โอเคนะช้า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  ช้าช้าก่อน หนึ่ง สองสาม สี่ โด เร มี ฟา ซอน ฟา มี เร มี ฟา ซอนมี สองสามสี่ โด เร มี ฟา ซอน ฟา มี เร มีฟา ซอนโด อ่าแค่นี้ อ่าไม่ยาวมาก ครูเขียนโน้ตไว้แล้ว ร้องบ่อยๆเดี๋ยวจำโน้ตได้สบายเลยสบายมากแต่คราวนี้ เพลงมันไม่ยาวใช่ไหมครับก็ ร้องเป็นสองรอบ วนไป จะได้คล่องๆอ่ะพร้อมยัง สองรอบนะ เตรียม หนึ่ง สอง สามสี่ โด เร มี ฟา ซอน ฟา มี เร มี ฟา ซอนมีสองสามสี่ โด เร มี ฟา ซอน ฟา มี เร มี ฟา ซอน โด สองสามสี่ โด เร มี ฟา ซอน ฟา มี เร มี ฟา ซอน มีสองสามสี่ โด เร มี ฟา ซอน ฟา มี เร มี ฟา ซอน โด อ่า ดีดเป็นจังหวะ อันนี้นักเรียนเดี๋ยวลองตบมือแล้วลองโดดไปเลยตบมือก่อน ปรบมือเป็นจังหวะตามที่ครูดีดนิ้วเนี่ย ได้ยินนะครับ อ่าเห็นไหม โด เร มีฟา ซอลแหม ตบ อ่ะ พร้อมยังคราวนี้เดี๋ยวตบมือตามเลยตอนนี้เน้นจังหวะ ดนตรีก็ การฟังมาก่อน นะครับฟัง ฟังให้เข้าใจจำเสียงให้ได้ สองก็คือจังหวะ นะครับ ตอนนี้เราฝึกเหมือนเราจำเสียงร้อง แล้วก็ ฝึกเข้าจังหวะตาม <coughs> จังหวะการจำเสียง สั้นยาวร้องยังไง พร้อมเตรียมครับหนึ่ง สองสามสี่ป้ายโด เร มี ฟา ซอล ฟา มี เร มีฟา ซอล มีสองสามสี่ โด เร มีฟา ซอล ฟา มี เร มีฟา ซอลโด สองสามสี่ โด เร มีฟา ซอล ฟา มี เร มีฟา ซอล มีสองสามสี่ โด เร มีฟา ซอล ฟา มี เร มีฟา ซอลโด อ่า พยายาม หายใจด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ร้องเหมือนกันตอนเราเป่าเนี่ยเมโลเดียนี้กับคีย์บอร์ดหรือเปียโนอะไรเปียโนเนี่ยนะครับคีย์บอร์ดเปียโน ใช้ระบบนิ้วคล้ายกันเหมือนกันเลยทุกประการนะครับ เดี๋ยวครูจะ อ่าเดี๋ยววางมือให้ดูบางคนมีแล้ว ที่ยังไม่มีไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวเจอกัน โรงเรียนเรา เข้าสู่บทเรียนปกติแล้วเดี๋ยว เครื่องมือนี่เดี๋ยวครูจัดให้ นะครับ ถ้ามีแล้วก็ ใช้ของนักเรียนไปเลย นะครับ อ่ะ เห็นไหม บางคนไม่มีก็วางมือโดเรมี นี่สังเกตตัวดำสองตัวอันนี้เอง อ่า นี่ที่เป่าอยู่ตรงนี้ ลมจะเข้าทางนี้เห็นไหมครับ เราก็สังเกตมามีหนึ่งสองสาม แล้วก็มาสองตัวนี้เริ่มตรงนี้เลยโดเรมีฟาซอน ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อความเข้าใจ ตอนนี้ยังเล่นได้หรือไม่ได้ไม่เป็นอะไรนะครับขอให้ร้อง เป็นจังหวะตามโน้ตไปก่อน ให้เข้าใจจังหวะ โอเคเลย แต่ตอนนี้ครูก็จะ แนะนำ แล้วก็ ฝึกตามกันไปก่อน โอเคนะครับ อ่า โดเรมีฟาซอนอาเดี๋ยวลองโน้ตให้ฟัง แล้วขยับนิ้วตามไปเลย ไม่ทันไม่เป็นไรเอาแบบช้าๆเลยนะเดี๋ยวช้าๆไม่เร็วเหมือนเมื่อเมื่อสักครู่นี้ อาจะ หนึ่งสอง สาม สี่ โด เร มี ฟา ซอนไป ฟา มี เร มี ฟา ซอน มี สองสามสี่ โด เร มี ฟา ซอนไป ฟา มี เร มี ฟา ซอน โด อ่าลงนิ้วโป้งนะโด นี่ครั้งเดียว อ่ะสองรอบ โอเคนะครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ โด เร มี ฟา ซอน ฟา มี เร มี ฟา ซอน มี สองสามสี่ โด เร มี ฟา ซอนไป ฟา มี เร มี ฟา ซอน โด สองสามสี่ โด เร มี ฟา ซอนไป ฟา มี เล มี ฟา ซอนมี สองสามสี่ โด เล มี ฟา ซอน ฟา มี เล มี ฟา ซอน โด <laughs> สบายมาก ไม่มีปัญหาเดี๋ยวไปชมวิธีการเป่า สาธิตให้ดูแล้วก็ร้องโน้ตวางนิ้วอีกครั้งหนึ่ง ไป พร้อมหรือยังครับ เดี๋ยวไปดูนะครับการเป่า หายใจแล้วก็วางนิ้วมือไล่นิ้วไปให้ได้ พร้อมนะครับอ่ะไปดูพร้อมๆกันเตรียม หนึ่ง สอง สาม ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาฝึกเพลง JoyfulBells กันนะครับ ก็ เช่นเคยมือเราก็จะวางโด เล มี ฟา ซอน ไปช้าๆนะครับเดี๋ยว จะร้องโน้ตให้ฟัง นะครับแล้วพยายาม เล่นตามไปช้าๆนะครับ พร้อมแล้วนะครับเอาเตรียมหนึ่ง สองสามสี่ โด เล มี ฟา ซอน ฟา มี เล มี ฟา ซอนมี สองสามสี่ โด เล มี ฟา ซอน ฟา มี เล มี ฟา ซอน โด อ่าเล่น เรียงนิ้วมือไปเลยนะครับตามโน้ตโด เล มี ฟา ซอน ลองฝึกดูนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในเพลงต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ ครับไปชมแล้วก็ไปฝึกตามกันแล้วนะครับ คงไม่ยากเกินไปนะครับสำหรับเพลงนี้ ค่อยๆฝึกไปนะครับ ที่สำคัญนะครับ จังหวะการร้องโน้ตตามให้ได้ ฝึกร้องบ่อยๆนะครับ แล้วก็ อ่า ปรบมือตามเป็นจังหวะ จำโน้ตได้จังหวะได้ แล้วอย่าลืมส่งมา ให้ครูนะครับ รีบส่งมา ส่งมาก่อนนี้ให้คะแนนเต็มที่ อย่าลืมทำเต็มที่ของนักเรียนเลยครับ ร้องจังหวะชัดเจน หวังว่าคงจะเล่นแล้วก็ร้องโน้ตกันได้ ไม่ยากเกินไปนะครับสำหรับเพลงนี้ เนี่ยฝึกตามระบบนิ้วมือนี่แหละครับคล่องๆไปเรื่อยๆ อย่าหยุด สู้ๆครับ แล้วก็พยายามรักษาสุขภาพช่วงนี้นะครับ เจอกับครูกฤษไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมีเพลงสนุกๆมาให้ฝึกกันมากมาย หวังว่าคงเล่นกันได้แล้วก็มีความสุขในการเล่นดนตรีเมโลเดียนนะครับ ก่อนจากกันคืนนี้ วันนี้คืนนี้ <laughs> นะครับ จะเป็นกลางวันกลางคืนนะครับ ขอให้มีความสุข แล้วก็เล่นดนตรีเมโลเดียน อย่างมีความสุข พบกันใหม่ในบทเพลงต่อๆไปนะครับ รักษาสุขภาพนะครับ แล้วพบกันในบทเพลงหน้า สวัสดีครับทุกคน